สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขายายเที่ยงและ Wild Calling Farm Park นะคะ จังหวัดนครราชสีมา เราเริ่มเดินทางจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยใช้เส้นทางหมายเลข สองสี่ และเส้นทางหมายเลข สอง ค่ะ
ไม่น้ำเยอะนะ
ระยะเวลาเดินทางไปเขายายเที่ยงนะคะ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโล ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงเส้นหมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะ อยู่ระหว่างอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็น เต่าสะเรนนะคะ เป็นจุดพักรถนะคะ สามารถซื้อของฝาก พักทานข้าวได้เลยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้นะคะตรงนี้คือแยกโชคชัยนะคะ จากนั้นให้เราตรงไปต่อนะคะเราจะตรงไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราจะเจอป้ายบอกทางสระบุรีให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นถนนมิตรภาพนะคะ ประมาณ สิบ กิโลนะคะ เราจะเจอป้ายทางเข้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยนะคะ จะผ่านหมู่บ้าน ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงนะคะ เราจะเจอกังหันลมอยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน อ่ะ ข้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จะมีลานจอดรถนะคะ มี ร้านค้าสวัสดิการ แล้วก็มีจักรยานให้เช่านะคะ คันละ สี่สิบ บาท แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เช่านะคะ เราจะเดินนะคะ เดินกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่คืออะไร อืม จุดชมวิวตรงนี้ลมแรงมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ แล้วก็จะเป็น ถนนมอเตอร์เวย์ ทริปเขายายเที่ยงของเรานะคะ อาจจะไม่ครบนะคะ เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด ที่พักของเราวันนี้นะคะ เราจะไปกางเต็นท์ที่ Wild Calling Farm Park เขาใหญ่นะคะ ค่ากางเต็นท์นะคะ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน เราสามารถเลือกที่พักได้เลย อ่า เลือกที่กางเต็นท์ได้เลยนะคะ ถึงแล้วนะคะที่พักของเราคืนนี้ Wild Calling Farm Park นะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ ที่ยอดฮิตแห่งหนึ่งนะคะของ อำเภอปากช่องนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ เราจะเช็คอินตรง ร้านค้าสวัสดิการ ตึกด้านหน้าเลยนะคะ ที่อยู่ด้านขวามือของเรานะคะ เราจะไปดูห้องน้ำกันค่ะ อันนี้จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ อ่างล้างมืออ่างล้างจานนะคะนี้มีสองที่ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะแบ่งแยกชัดเจน ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ มีห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำสะอาดค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ จะรวมเลยนะคะทั้งหญิงและชายนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะคะ อ่างล้างมือค่ะ ส่วนด้านนอกบรรยากาศนะคะ ดีมากเลย ลานกางเต็นท์จะมีสองโซนนะคะ โซนด้านหน้านะคะ โซนด้านหน้า ก็ ด้านนี้คือ สระน้ำนะคะตอนนี้จะเป็นโซนด้านข้างนะคะ โซนด้านข้างบรรยากาศโดยรอบนะคะบรรยากาศดีค่ะ ถ่ายตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ชื่อ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนกางเต็นท์ด้านหลังนะคะของ Wild Calling Park นะคะ
อ่า ส่วนตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ ด้านหลังก็จะมีห้องน้ำด้วย แล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะ ลานจอดรถนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ช่วงเย็น วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนจะไม่เยอะเท่าไหร่ Wild Calling Farm Park นะคะ ค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยห้าสิบบาท คนละสองร้อยห้าสิบบาทก็จะมีปลั๊กพ่วงนะคะ ไฟฟ้าให้ใช้ด้วย ก็จะมีประจำจุดหลายจุดเลยนะคะ ก็จะมีไฟฟ้า ปลั๊กพ่วงไฟฟ้าให้ใช้เนาะนี่นะคะ จะมีอยู่หลายจุดเลย ตรงพุ่มไม้ตรงนู้นก็ใช่นะคะ มุมด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมาก นี่เป็นวิวรอบๆลานที่เรามากางเต็นท์นะคะ เงียบสงบ บรรยากาศดีร่มรื่น
เรามาชมสวนแก้วมังกรกันค่ะ บรรยากาศดีมาก แก้วมังกรหวานอร่อยค่ะ
ด้วยถ่ายไม่รู้ยัง ท่านประธาน
ท่านชี่
ท่านประธานกุชชี่
เอ้ย ทำไมขาเปื้อนอะไรนะ
ขี้ตมดีดใส่
กี่ตรง
ท่านประธานกุชชี่มาเยี่ยมถึงเต็นท์ กุชชี่
ไปไหน ดู ฝากรอยเท้าไว้ มื้อค่ำของเรานะคะก็จะเป็นชาบูค่ะ เหมาะกับอากาศคืนนี้นะคะ อากาศหนาวมากค่ะ
บรรยากาศ ตอนเช้า ของวันจันทร์นะคะ หลังจากเมื่อคืน ลมแรงมาก ตั้งแต่ตีสาม แต่ฝนไม่ตก นี่คือบรรยากาศของเช้านี้นะคะ อากาศดีมาก เย็นสบาย
สำหรับวิดีโอแรกของพวกเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ